ครับสำหรับบทที่2นะครับเราก็มาเปิดโปรแกรม Arduino นะครับในส่วนของบทที่ 2 ก็จะมีเนื้อหานะครับที่ชื่อว่า หลักการเขียนโปรแกรมนะครับหลักการเขียนโปรแกรมก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ1ก็คือเขียนโปรแกรม เมื่อเขียนโปรแกรมแล้ว ทำการตรวจสอบนะครับคลิกที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเครื่องหมายถูกนะครับ คือการตรวจสอบว่าการเขียนโปรแกรมของเราถูกต้องไหมถ้าถูกต้องนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะ verify นะครับผ่านหรือว่า compile ผ่านนะครับ compile ได้ถูกต้องนั่นเองนะครับผมจะลองกดนะฮะดูก็จะมีค่าเวลาบอกตรงนี้นะครับ ค่าเวลาบอกนะฮะว่าตอนนี้เราสามารถที่จะ compile อะไรยังไงได้ไหมนะครับ ก็ถ้า done นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือว่า compile ผ่านนะครับทีนี้บอร์ดที่เราใช้นะครับตรงนี้นะครับให้เราเลือกบอร์ดที่ เราใช้ทั่วๆไปนะครับถ้าเป็น Arduino Uno ก็เลือก Uno นะครับผมเลือกเป็นบอร์ด Uno นะครับพอร์ต COM เนี่ยตอนนี้คือผมใช้ PC มันจะมีพอร์ต COM ที่เป็น serial อยู่ดังนั้นนะครับตรงนี้ ก็จะไม่ถูกนะครับคือพอร์ต COM จริงๆของ Arduino เราต้องมาลอง ลง driver แล้วก็ติดตั้งนะครับ หลักการเขียนโปรแกรมนะครับก็จะประมาณนี้เนาะต่อไปเมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็อัปโหลดนะครับแต่ว่ายังอัปโหลดไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าพอร์ต COM เรายังไม่มานะครับสำหรับบทต่อไปนะครับก็จะเป็นการลงเขาเรียกว่าการหา driver นะครับของ Arduino นะครับถ้าหากว่าการลง driver เนี่ยแล้วก็ลง library เนี่ยถ้าหากลงไม่สมบูรณ์จะเป็นอย่างไรนะครับหรือยังลงไม่ได้จะเป็นอย่างไรนะครับโอเคสำหรับ part นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับโอเคนะครับ part อาจจะสั้นๆนะครับแต่ก็มีความหมายนะครับโอเคเจอกันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ